ผมมองว่าคนทุกคนสร้างเศรษฐกิจให้ประเทศนี้ ในเมื่อถึงเวลาวันหนึ่งที่เขาอายุเยอะ ไม่สามารถจะทำอาชีพได้แล้วเนี่ย รัฐต้องดูแลเขา ดูแลต้องดูแลทุกคน คนมันก็อยากมีรายได้ ไม่ใช่ว่าอยากอยู่เฉยๆ แต่ถามว่าสร้างไว้ทำไว้อย่างผมบอกเลยเนี่ย ผมปลูกสวนเนี่ยทำสวนไว้เนี่ยมะนาวขายไม่ได้อะ มันไม่มีราคาเลยอะ ไม่ใช่ไม่ขยันนะ ผมก็ไปทำของผมมาจนมันติดลูกติดอะไรแล้ว ถามว่ามันมีลูกแต่ไม่มีคนซื้ออะ แล้วผมจะเอาที่ไหนอะรายได้ การที่ทำให้คนคนหนึ่งเขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เนี่ย เป็นหน้าที่ของรัฐต้องจัด ถ้าคนอายุหกสิบเกษียณตัวเองแล้วทำงานไม่ไหวอย่างชาวบ้านเงี้ยยิ่งเกษตรเนี่ย แต่หลักประกันอะไรล่ะ ที่เขาจะอยู่แล้วดูมีคุณค่ามีคุณภาพชีวิตที่ดี สมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเขาอะ คือวันนี้เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุอายุยืนขึ้น การอายุยืนขึ้นก็เกิดจากก็ระบบหลักประกันเราดี คนไม่ล้มละลายจากการเจ็บป่วย แต่ถามว่าคนที่เขาอยู่แล้วอายุยืนขึ้นน่ะเขาจะอยู่ยังไงให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี อยู่อย่างสมศักดิ์ศรี รัฐต้องคิดต่อ ประเด็นที่บอกว่า แล้วจะเอาที่ไหน มาจัดสวัสดิการให้ ถ้ารัฐ ใช้เงินเป็น บริหารจัดการงบประมาณเป็น จัดการระบบภาษีเป็น โดยที่ว่าเงินเมืองไทยเนี่ยเหลือเฟือ ในการที่จัดสวัสดิการ ไม่ว่าจะเรียนฟรีหรือว่า สามพัน บาทสำหรับอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยในการดูแลชีวิตของเขาเนี่ยประสบการณ์ประเทศไทยทำมาแล้ว หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เห็นไหมว่าตอนนี้บัตรคนจนคนละครึ่งเบี้ยผู้สูงอายุ อันนี้คือการบริหารระบบภาษีเลยนะ คุณทำเป็นเบี้ยหัวแตกทำไมอ่ะ แค่ไอ้ลายพวกเนี้ยย่อยๆอย่างเงี้ย มันก็เหยียบพันเข้าไปแล้ว ต่อเดือนน่ะ แล้วทำไมไม่ทำให้มันเป็นระบบที่ชัดเจนไปเลยเอาเงินที่คุณไปออกแบบระบบไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เป็นฐานข้อมูลพวกนั้นน่ะ เอามาลงก้อนเป็นสวัสดิการไม่ดีกว่าเหรอ?